สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไม่เจอกันนานนะคะ คลิปนี้เราก็ยังอยู่ที่กระบี่นะคะ วันนี้เราจะเข้าถ้ำกันค่ะ ถ้ำพระนางในนะคะ เราต้องเสียค่าเข้าไปข้างในนะคะ คนไทย ยี่สิบ บาท ต่างชาติ สองร้อย ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ตอนที่เราเข้าเงียบมากค่ะ ไม่มีคนเลย อันนี้เป็นทางเข้าไปในห้องโถนะคะของถ้ำ เขาก็จะประดับไฟนะคะ สีต่างๆ สวยงามมากค่ะ มีค้างคาวนะคะ เกาะอยู่บนเพดานถ้ำ อันนี้เราเดินมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงตอนเย็นค่ะ น้ำทะเลลด อันนี้เขาไปรับนักท่องเที่ยวนะคะ จากเรือเพื่อไปที่รีสอร์ทค่ะ อันนี้เรากำลังจะเดินไปที่หาดพระนางนะคะ แต่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ระหว่างทางเดินนะคะ เราก็จะเห็นฝูงลิงนะคะ นั่งอยู่ ตามกำแพงอย่างนี้ค่ะ ทางเดินนะคะก็จะมีหิน งอกหินย้อยนะคะ สวยงามมากค่ะ เราเดินมาถึงหาดพระนางแล้วนะคะ หาดพระนางเป็นหาดที่สวยงามค่ะ สวยมาก ทุกคนก็จะมาชมพระอาทิตย์ตกดินนะคะ อันนี้เป็นวันใหม่แล้วนะคะ เราจะไปปีนเขากันค่ะ อยู่ท้ายๆหาดพระนางนะคะ
อันนี้เรากำลังจะ เดินเข้าไป จะปีนเขานะคะ ขึ้นไปที่ถ้ำ ถ้ำค้างคาวนะคะ ไปชมวิว เราก็จะปีนขึ้นไปตรงนี้นะคะ อันนี้เราขึ้นมาถึง ข้างบนนะคะ แต่ยังไม่ถึงที่จุดชมวิว
ขึ้นมาข้างบนวิวสวยมากค่ะ ถ้ามีแดดคงจะสวยกว่านี้ ฝากติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ